สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคู่ของเสือแบล็คทอพาน สี่สิบเก้า นะครับและแสงอาทิตย์ลูกซ้ายกองดินนะครับซึ่งคู่นี้นี่ชกเป็นคู่เอกในรายการศึกวันลุมพินีหนึ่งหนึ่งสี่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งก่อนชกนี่หลายคนก็มองว่าไฟนี้นะครับเสือแบล็กเองนะครับอาจจะโดนน็อกอีกนะครับเพราะก่อนหน้านี้เสือแบล็กเองนะครับก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับก็แพ้รวดเลยนะครับก็ทางด้านแสงอาทิตย์นะครับก็เป็นเรียกว่าอีกหนึ่งนักชกนะครับที่ใช้หมัดได้ดีนะครับเพราะเจ้าตัวนี้ก็เคยไปเรียกว่าชกสากลอาชีพมาแล้วนะครับพลังกำปั้นนี่ก็น่าจะหนักหน่วงรุนแรงนะครับหลายคนก็มองว่าเสือแบล็กนี่ก็โดนไม่ค่อยได้นะครับแต่เกมนะครับก็เปลี่ยนนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งเองนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับชกเป็นไฟท์ที่สองนะครับทั้งแสงอาทิตย์และเสือแบล็กนะครับก็ยังไม่ถนัดและคุ้นชินมากเท่าไหร่นะครับแต่จังหวะเมื่อคืนนะครับเสือแบล็กนี่โอ้โหเรียกว่ามีท่ายากและก็ท่าแปลกๆเยอะนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายนี่ทำให้แสงอาทิตย์นี่โดนแล้วก็มีอาการนะครับทำให้แสงอาทิตย์นี่เรียกได้ว่าคิดแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่กล้าออกนะครับยังมีลูกระวังตัวนะครับตัดสินใจยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับทางด้านรถถังเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีตำหนิแสงอาทิตย์อยู่นะครับก็สีหน้าท่าทางก็ไม่ค่อยพอใจนะครับกับเกมที่ออกมาในเมื่อคืนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเจ้าแสงอาทิตย์เองนะครับก็หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเมื่อคืนก็ต้องให้เครดิตเสือแบล็กนะครับเรียกได้ว่าแก้เกมมาเป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี่ก็เรียกความมั่นใจแล้วก็ปลดล็อกตัวเองได้แล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ก็แพ้มาเรียกว่าสามไฟต์ติดนะครับจนต้องเรียกว่าจิตตกนะครับโดนแฟนมวยคอมเมนต์ถล่มแล้วก็โดนแฟนมวยด่านะครับทำให้ต้องพบนักจิตวิทยาด้วยนะครับฉะนั้นนะครับไฟต์นี้นี่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์สำคัญนะครับของเสือแบล็กนะครับในที่สุดนะครับเจ้าตัวก็สามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับซึ่งหลายคนนะครับก็แซวเสือแบล็กนะครับบอกว่าโอ้โหชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่น่าจะเรียกว่าไปได้ไกลกว่าในกติกามวยไทยนะครับแต่ทางด้านเสือแบล็กนะครับก็เปิดใจหลังเกมนะครับว่าสำหรับเขาเองนะครับชกได้ทุกกติกานะครับไม่ว่าจะเป็นกติกามวยไทยหรือในกติกาคิกบ็อกซิ่งแม้แต่ เอ็ม เอ็ม เอ นี่เขาก็พร้อมที่จะลองอยู่แล้วนะครับเขาไม่เกี่ยงนะครับขอแค่เรียกได้ว่าโปรโมเตอร์นี่จัดมานี่เขาก็พร้อมเจอกับทุกคนนะครับแล้วก็พร้อมแก้มือกับคนที่เขาเคยแพ้มานะครับอยู่ที่ว่าโปรโมเตอร์นี่จัดให้ตอนไหนนะครับเขาไม่มีเกี่ยงอยู่แล้วนะครับเขามีหน้าที่ชกและก็ซ้อมให้เต็มที่นะครับและไฟต์นี้นะครับเสือแบล็กเองนะครับก็เรียกว่าการวางแผนนะครับมาดีกว่าทางฝั่งของแสงอาทิตย์นะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้ก็ไฟต์นี้นี่ก็สามารถโชว์เรียกว่าท่าแปลกๆนะครับ back kick เรียกได้ว่าแล้วก็ได้สองนับด้วยนะครับแสงอาทิตย์นี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับและวันนี้นะครับเขาก็เรียกว่ารบคำสบประมาทของแฟนมวยนะครับซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าไฟต์นี้นะครับเสือแบล็กไม่เกินยกที่สองอย่างแน่นอนนะครับยังไงยังไงนะครับเขาก็โดนแสงอาทิตย์น็อกนะครับในที่สุดนะครับเขาก็ลบคำสบประมาทแล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้แฟนมวยได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเองนะครับมีดีพอที่จะไปต่อในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับถึงแม้ว่า ไฟต์นี้นะครับจะเรียกได้ว่าผลงานอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เขาก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับฉะนั้นนะครับเราก็ต้องให้กำลังใจเสือแบล็คแล้วก็ให้กำลังใจแสงอาทิตย์นะครับยินดีกับผู้ชนะแล้วก็ให้กำลังใจผู้แพ้นะครับก็ถือว่าไฟต์นี้นี่เสือแบล็คเองนะครับก็ชกในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ก็ถือว่าเขานี่ทำผลงานออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับเราก็รอดูนะครับว่าไฟต์ต่อไปนะครับของเขาจะเจอกับใครและชกพิกัดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับนี่คือข่าวสารนะครับที่เรามาอัปเดตให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเพราะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับครบเครื่องทุกอย่างนะครับครบวงจรนะครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่ พี วาย สองสี่ นะครับ พี วาย สองสี่ ฝากไว้ด้วยครับ